อยากตีแถลงเกี้ยวคำแพงกอดคิงคะเนยผู้งามแท่นอนางเอ่ยดังสวรรค์ปั้นแต่งเจ้าไว้
บอกเอ้ยบองจ้าปรับสลันเนียงอาให้ลงดีใจ คลาดแต่บอกโมลงสาวอีสานใต
หลอกได้จังได้แนวอายหาก
้
จริง
กลับกลอกกลอกลิงแอบอิงสาวได้ไว้ นอ ก็ลอเลี้ยวรูปหล่อ จากถิ่นอีสานตอนบน กระหม่อมคำแม่ คลาดแท้ก็หลงคำคนคลาดคำลวงก็ลอเลี้ยวหน้ามน บองเมียนกระหม่อมประมาแล้วบองจ้า
วาสนา นำพามานาวมาจองอยากมาเป็นดองหมายปองสาวอีสานใต้ น้องลาคำแพงอ้ายหักแหงจนเบิดหัวใจ ดันดนมาไกลปานใดแต่ว่าหัวใจ บ่ไกล ดอกนาง ให้อยู่คู
ให้อยู่คู่กันอย่ามีวัน
่กันอย่ามีวัน โรยราอายนี่ฮักน้องลา
โร ยรา เนียงสลันบองเด้อ
บ่าวอีสานเหนืออยากมาเฟือหักเธอ
สลันสาวอีสานใจมันเต้นเด้อสลันแล้วอย่าเผลอ ลืมกัน เอ้ย บองเอ้ยบองสลันนิ่งนี้มันแต่
ฮะเอิงเอ้ยบองสลันเนียงอีลีเด้อ
ก็ลอเลี้ยวบองเอ้ยยังสลันจะนับบ้องเด้อ
เนียงเอ้ยบองสลันจะนับเนียงเด้อ เออฮะเออฮะเออเออเออ ฮะเออเนียงเอ้ยเนียงสลันบองอีเมนเต
บองเอ้ยเนียงสลันบองอีลีเด้อ ให้อยู่คู่กันอย่ามีวัน
ให้อยู่คู่กันอย่ามีวัน โรยราอายนี่ฮักน้องลา
โร ยรา เนียงสลัน บองเด้อ
บ่าวอีสานเหนืออยากมาเฟือหักเธอ
สลันสาวอีสานใจมันเป็นเด้อสลันแล้วอย่าเผลอ ลืมกัน ลูกอีสานคือกัน
ลูกอีสานคือกันสมอ้อยสลัน
สมอ้อยสลัน ฮักกันเด้อเฮา
ฮักกันเด้อ เฮา
ฮักสาวอีสานใต้ค่ะ ออฟสวัสดีค่ะแตงโมสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ขออนุญาตเรียกแชมป์ทั้งสองเวทียักษ์ว่าน้องออฟน้องแตงโม
ได้ครับ
เออน้องออฟน้องแตงโม
ชื่อ คือคนนี้เนาะแชมป์แชมป์หมอลำไอดอลคน
ครับ
ใช่ครับ
แรก
อืม
number one you know
Yes yes I know yes
yes yes ส่วนฝั่งคนนั้นแชมป์ชิงช้าสวรรค์
หมัดหมาดด้วยนะเออสวัสดีทักทายแฟนๆหน่อยสิพวกเรา
หมัดหมาดด้วยแต่ แฟนๆเยอะมากในห้องในที่เนี้ยเขาเรียกว่า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สตูดิโอเราหมื่นหกพันคนกว่าจะคัดเข้ามาได้
เท่าไหร่นะ
<laughs>
หมื่นหกพันคนเยอะใช
หมื่นหกพัน่ Workpoint หรือราชมัง
<laughs> เพลงเมื่อกี้มีชื่อเพลงว่า
ฮักสาวอีสานใต้ครับ
ฮักสาวอีสานใต้ค่ะ
อืม
ยอมรับว่าเป็นเพลงสอนภาษา
ครับ
ใช่ครับ
ภาษาหนึ่งคือภาษาอีสานอินดี้แต่อีกหนึ่งคืออีสานใต้
อืม อืม
คุณทำการบ้านหนักมากคุณออฟฉันรู้มา
ใช่ครับ เพราะว่าด้วยความที่เราเป็นคนอีสานเหนือเนาะพี่ตุ๊กกี้เนาะ
แมนค่ะ
แล้วก็น้องถนัดในเรื่องของเขาอยู่ในพื้นถิ่นของภาษา
ใช
ครับ
อีสานใต้อยู่แล้ว
่
ทีนี้ในเนื้อเนื้อร้องเนื้อเพลงมันมีภาษาอีสานใต้ด้วย เราก็ต้องทำการบ้านหนักมาก
อืม
แค่คำว่าสลันคำเดียว ยากมากๆ
สลันคำเดียวคุณใช้เวลาอัดคำนี้กี่กี่ชั่วโมง
ประมาณเกือบสี่สิบนาทีได้เกือบชั่วโมง
สลันพูดสิคะ
สลัน
คำอื่นดีกว่าค่ะ
ใช่เดี๋ยวลองให้ลองให้ต้นฉบับพูดไหมครับ
ต้นฉบับต้องสอนเราน้องแตงโม
อ่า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 
สลันค่ะ
เนี่ยครับรูปปากมันจะไม่เหมือนเราซาลันซา
อ๋อเฮ้ยมันไม่เหมือนจริงๆนะพี่ตุ๊กกี้
เอาใหม่พี่ขออนุญาตหนึ่งสองสาม
ลัน
สลัน
สลัน
อ่ะตามผมมา มันไม่เหมือนจริงๆนะ
ไม่เหมือน
มันมีวิธีการออกเสียง
คือเขาเรียกว่าสำเนียงอีสานใต้เป็น
ใช่ครับ
อ่า
ใช่ครับ
ต้นฉบับมากๆพี่ตุ๊กกี้ก็มีเพื่อนอีสานใต้
ครับ อืม
บอกเลยว่าอำเภอปราสาทชื่อนุ้ยนะคุณครูนุ้ยผอนุ้ยเนี่ยสอนคำนี้เหมือนกันเนียงละอ้อนี่เราไปไหนก็ไม่รู้เพราะฉะนั้นความยากมันเลยเกิดขึ้น่
อืม อืม ใช
มาร่วมร้องเพลงด้วยกันเพลง
ครับ
ครับ
นี้ถือว่าเป็นเพลงแรกซิงเกิลแรกที่คู่กันใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อืม
ใช่ค่ะ
เป็นซิงเกิลแรกครับ
แตงโมอะอยากรู้จังเลยแตงโมเป็นแชมป์มาหมาดๆได้มาทำงานกับพี่ออฟความรู้สึกทำการบ้านมากน้อยแค่ไหนครับ
ต้องถามคนนั้นเลยเออ
ก็รู้สึกดีใจค่ะ แล้วก็เป็นเกียรติมากๆค่ะที่ได้ร่วม featuring กับพี่ออฟค่ะ ก็ ก็ฝึกฝน มันมีเวลาในการฝึกฝนน้อยค่ะ
อืม
น้อย
ครับ
ใช่
อ่าแต่ทำออกมาได้อย่างยอดเยี่ยมมากนะครับ
ใช่ค่ะทำทำเต็มที่มากๆค่ะ
เพลงนี้ยากจริงยอมรับแต่อาจจะเป็นต้นฉบับของภาษาอีสาน
อืม
ใช
ใต้แต่
่
การฝึกฝนกว่าจะมาเป็นแตงโมทุกวันนี้ก็ไม่ธรรมดา
ใช่
ล่าสุดพี่ไปเจอต่ายอรไทยเขาชมหนูหนักมากว่าหนูเป็นคนเก่งนะลูกนะเพราะฉะนั้นแล้วเพลงนี้ก็ถ่ายทอดมาดี
อืม ครับ
เอ็ม วี คืออะไร เอ็ม วี เขาบอกลงทุนหมื่นล้านจริงปะ
สวยมาก
โหจริงครับ <laughs> เพราะว่า
เล่าให้ฟังมันไปไหนบ้างคะเนี่ย
เพราะว่าเราไปถ่ายที่จังหวัดสุรินทร์ก็คือบ้านน้องเลยนะครับผมแล้วก็เราเก็บเอาทุกอย่างที่เป็น
อืม
signature ของจังหวัดสุรินทร์เลยไม่ว่าจะเป็นปราสาทศรีขอรภูมิแล้ว
ครับ
อืม
ก็หมู่บ้านช้างแล้วก็อนุสาวรีย์
ใช่ค่ะ
บังลาได้ขี้สร้างบอ
คีครับ
อีหลาขี้สร้างบอ
ขี่ค่ะ
โอ๊ยเขาพูดภาษา
พี่กี้คุยอะไรกันอ่ะ
อะ
เอาอย่างนี้ดีกว่าพี่กี้
งามวงวานไม่มีช้างค่ะ
แฟนคลับน้องๆเยอะมากเราให้น้องๆพูดคำคมกันหน่อยดีกว่า
อ่ะ อ๋อ
จะได้เรียกว่าส่งต่อคำคมสวยๆเป็นแรงบันดาลใจให้กับ เอฟ ซี น้องๆ
แล้วสำคัญที่ถือนี่คือโบแมนกล้องเขาหน่อยค่ะแม่ยโสธรนะคะ
อะไรอ่ะเขาเรียก
อันนี้คือคำคมคำคมให้จับค่ะให้จับ
คำคมเออ
อ๋อ
ครับผม
ใครได้คำไหนก็คำคมคำนั้นไป
โอเค
อ่าโอเค
ให้น้องก่อนเนาะ
ได้ครับ
แชงโม
อืม
แช่งหมก
เรียกว่าอะไรนะแทงโม
แชงโม เออ คำคมค่ะพี่อุ่นก็ไม่ช่วยน้องน้องสุภาพบุรุษยืนยิ้มงงมาก
ไม้ที่เธอสร้างบ้านกับเขา พี่เอามาเผาถ่านแล้วนะ
เอ
อ่า
อ๋อ
อ
ไปไปนี่แตงโมแตงโมแตงโมจ้องกล้องเลยลูกจ้องกล้องสีแดงอันนี้เลยอ่าโอเค
เอาอีกทีนึงอีกอีกทีนึง
ไม้ที่เธอสร้างบ้านกับเขา พี่เอามาเผาถ่านแล้วนะ
นี
นี่
่
เออ
ไปสร้างบ้านด้วยกันคิดว่าฉันอยากจะเห็นเหรอนี่ไง
อ่า อ่าอ่าอ่า
ออฟในฐานะที่เราคืออีสานใต้คือเขาสื่อสารภาษากลางนะ
ครับ
ใช่ครับ
จริงๆนะแต่ว่าเราน่ะเอา
เขาต้องเป็นภาษาอีสานเหนือเนาะเอื่อยเนาะ
จูเล่บักลา
<laughs>
พี่อุ่นทำไม
คุยกันถูกคอแล้ว
บ้านเดียวกันครับ
เออ
อ๋อบักลาเอาเดี๋ยวพี่อุ่นด้วยนะ
ได้ได้ได้
โอเค
อ่า
ได้ได้
หนึ่งสอง
ขอยืมสักพันได้ไหมอยากติดเธอ
ออฟออฟจ้องกล้องนิดหนึ่งไม่ใช่สิไม่ใช่สิจ้องกล้องด้วยออฟ
บอบอ เอาจะยืม
โอเคครับ
จ้องกล้องด้วย
จะยืมตังค์ไม่ชอบยืมตังค์หนึ่งสองสาม
ขอยืมสักพันได้ไหมครับอยากติดเธอ
บอเมนภาษาอีสาน
โอ้ ขอยืมจากพันได้บ่เอื้อยอยากติดเจ้าอ่ะ
บอบอบอ
เอ๊ะ
รีบ
ได้บ่
บอบอมันสิท่วงยากมันสิท่วงยากพี่อุ่นภาษา
จะสองพันนะครับค่ารถ
ได้ได้โอเคภาษาอีสานเหรอ
อีสานค่ะ ค่ะค่ะค่ะ
ได้ไหม
ปิดท้ายด้วยพี่เอง
ส่งอะไรแบบนี้มาให้อีกแล้ว
เอออ่ะ
ไม่ได้ยากเท่าไหร่
ไม่ได้ยากหรอก
แม่ยาวซะด้วย
เออ
ที่มองกล้องแล้วหน้านิ่ง
โอ้ อันนั้นตายแล้ว อันนั้นตาย
เอาดีๆพี่อุ่นเอาดีๆเอาเท่าที่ได้หนึ่งสองสาม
ที่ ที่ที่มองกล้องแล้วหน้านิ่ง
เออ
เพราะจะเก็บรอยยิ้มไว้ให้เธอกระเจ้า
ข้าเจ้าคือเนื้อ
เฮ้ยอันนี้
เหนือ
ของพี่ปิดท้ายด้วยของพี่
อ่ะของพี่กิ๊กกี้อ่ะ
คือจะบอกว่าอันนี้คือ number five คือมัน number ห้าแผ่นที่ห้านะแต่มันเข้ากับพี่มากเลย
โอเคโอเค เออ
กินเกลี้ยง เลี่ยงง่าย จีบได้คอยบ่ดื้อ
เนี่ย แล้ว inner พี่ตุ๊กกี้เขาได้นะ
เออ
ได้ครับ
เออโอเค
สุดยอดมากเพลงนี้เป็นเพลงที่ปล่อยมาแล้วยอดวิวเยอะมาก
ครับเออ
ใช่ครับ
สองอาทิตย์สองสัปดาห์ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ใช่
ฝากผลงานเพลงนี้หน่อยทั้งคู่เลย
ครับผม
นะครับผมก็ฝากผลงานเพลงฮักสาวอีสานใต้ไว้นะออกอกอ้อมใจนะครับผมจะบอกว่าเพลงนี้ก็ประสบความสำเร็จมากๆเพราะว่าเพิ่งปล่อยไปได้สองอาทิตย์ตอนนี้ล้านแตกแล้วนะครับทุก
โอ้
โอ้โห
คน
แบ่งมาให้หน่อยตอนนี้ของพี่ห้าพันเอง แตงโมค่ะ
ค่ะก็ ฝากไปชมเอ่อแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะก็ขอบคุณทุกกำลังใจแล้วก็ทุกแรง support ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
โอเค
ฮักสาวอีสานใต้ปล่อยแล้วตอนนี้ดูได้เลยนะคะแล้วสำคัญคือนอกเหนือจากคุณจะได้ฟังเพลงเพราะคุณจะได้เห็นวัฒนธรรมของอีสานใต้ที่บอกเลยว่านอกจากแชมป์ชิงช้าสวรรค์เขานำมาถ่ายทอดในสตูดิโอรายการชิงช้าสวรรค์แล้วคุณไปเห็นของจริงที่เป็นวัฒนธรรมจริงๆของอีสานใต้ฝากด้วยเพลงนี้ไม่ธรรมดาติดตราตรึงใจร้องตามได้แน่นอนค่ะ
นี่เราเห็นแค่นิดๆหน่อยๆนิดเดียวขนลุกนะพี่ตุ๊กกี้สวยมากไปดูได้
ใช่ รำสวยมากพี่ชอบตรงไหนรู้ไหม
ตรงไหนฮะ
ด้วยความที่เขาเรียนกับพี่มาเราเรียนเกี่ยวกับรำรำอะไรบอกมา
อ่า ครับ
ครับ
เขาก็จะเอานักแสดงที่รำจริงๆ
ใช
อืม
ฟ้อนจ่ริงๆงดงามอีหลีพี่น้อง
รำอัปสราเลยครับ
อ่ะฝากน้องๆสองคนด้วยนะครับขอบคุณมากๆนะครับวัน
ครับ
ขอบคุณ
ขอบคุณน้อง
นี้ขอบคุณนะครับ
ทุกคนนะครับขอบคุณ
อ๊อฟขอบคุณ
แตงโมน้องออฟ
ตุ๊กกี้นะครับ
ฝากด้วยเพลง
นะครับ
ขอบคุณนะครับ
นี้ฮักสาวอีสานใต้ฝากด้วยนะคะกดไลค์กดแชร์ติดตามกันได้นะคะ
ครับ ครับ